รีวิวขนม ที่สั่งมาจากจีนไม่ใช่งานจ้างอ่าแต่ถ้าเกิด อ่า มีสินค้าแบรนด์ไหนขนมกรุบกรอบเนี่ยอยากจ้างได้ได้นะครับ เข้าได้เลยครับ ไม่ต้องรอ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโอ๋โชว์Zaaap Channel นะครับ วันนี้จะมารีวิวขนม ที่สั่งมาจากจีนครับอันนี้ เป็น ไม่ไม่ไม่ได้ขายนะครับอันอันนี้เป็นปลาแผ่น อ่า เพื่อนหิ้วมาให้ครับเพื่อนหิ้วมาให้ ไม่ใช่ปลาแผ่นเขาเรียกอะไรอะ เต้าหู้เผ็ดเต้าหู้เผ็ด อันนี้ก็เป็นเต้าหู้เผ็ดแบบแท่ง ของทานเล่น ว่างๆแล้วก็เป็นอันนี้ครับอันนี้ ซี เอฟ มาจากเพจไทย เพจดังเพจหนึ่งมีรสมาล่ากับรสดั้งเดิม ไม่ใช่งานรีวิวนะครับไม่ใช่งานจ้างอ่าแต่ถ้าเกิด อ่า มีสินค้าแบรนด์ไหนขนมกรุบกรอบเนี่ยอยากจ้างได้ได้นะครับ เข้าได้เลยครับ ไม่ต้องรอ มีหลายรสครับ เต้าหู้เผ็ด เดี๋ยววันนี้เราจะมาแกะ รสไหนดี อันนี้ก็ได้ ปลาแผ่นปลาเผ็ดเต้าหู้เผ็ดอะไรเงี้ย ข้างในก็จะเป็นประมาณนี้ เต้าหู้ เป็นแผ่นแบบนี้เลย อร่อยของทานเล่นว่างๆ นั่งดูหนังดูหนังอะไรเงี้ย รสชาติก็จะ มันก็คือเต้าหู้อะ เผ็ดๆมีเครื่องเทศ น้ำมัน น้ำมัน ส่วนผสมมีน้ำมัน อันนี้ก็อร่อย ไอ้รสหม่าล่า เพื่อนที่มาจากจีนซื้อมาฝาก ลาซาด้า Shopee น่าจะมี แกะใส่ต้มมาม่าก็ได้นะเคยทำอร่อย มันคือแป้งเต้าหู้อ่ะปรุงรส สุดท้ายเรามากินอันนี้ อร่อยจริง ตอนแรกสั่งสองกระปุกก็เลยสั่งเพิ่ม เขาเคลมว่าเพจเขามีเพจเดียว ข้าวพองใช่ไหม อันนี้อร่อยจริง สั่งกินแล้วติดใจ ไม่ได้ขายนะครับ ไม่ใช่งานโฆษณา หวานหวานเผ็ดๆอร่อย อืม ถ้าใครอยากชิมก็ลองแคปภาพไปหาดูใน Lazada Shopee ดูนะครับ เผื่อมี หรือว่าสั่งซื้อกับขนส่งที่รับสั่งซื้อระหว่างไทยกับจีน ลองหาข้อมูลดูนะครับ หวังว่าทุกคนจะมีความสุขกับการชมคลิปวิดีโอนี้นะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปเนาะ จิตรกวนจู้โมมาตา